รู้ไหมว่าพระเจ้าคืออะไร พระเจ้ามาก่อนก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละ แต่เขาสามารถทำสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ เขาถึงได้เป็นพระเจ้าไง เดือนที่แล้ว ฉันจีบผู้หญิงที่ฉันชอบมากไม่ติด ฉันก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา ฉันต้องประกาศให้โลกได้รับรู้เอาไว้ ว่าฉันคนนี้ไม่ใช่เศษสวะ และฉันจะต้องเป็นนักแข่งรถภายใน1 ปี ฉันจะต้องเป็นเทพเจ้าซิ่งสายฟ้าแห่งเมืองลอสซันโตส คือพวกมึงฟังกูอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยพวกเรา พี่ยามาตั้มอัพคลิปใหม่แล้ววะคือพวกมึงไม่ได้ฟังกูเลย
99 มาแล้ว ได้เวลาเปิดโหมดช็อป
โอ้อะไรวะเนี่ยโฆษณาอีกแล้ว
วันช็อปแห่งปี
โคตรเบื่อโฆษณาเลยทำไมแกไม่ใช้ YouTube Premium ล่ะเพื่อน ก็ YouTube Premium มันแพงอะเพื่อน มีวิธีเติมให้มันถูกกว่านี้บ้างไหม มีสิเพื่อน นี่เลยเกต168 Shop เว็บจำหน่ายแอปสตรีมมิ่งอาทิเช่น Disney Plus Netflix YouTube Premium Spotify และแอปอื่นๆอีกมากมายที่เป็นแอปสตรีมมิ่งแบบพรีเมียม และเขายังมีบริการเติมเกมออนไลน์จำหน่ายบัตรเงินสด และเติมเน็ตเติมโปรมือถืออีกมากมาย สามารถชำระจากธนาคารได้ทุกรูปแบบ และสามารถชำระเงินแบบ True Money Wallet ได้ด้วย YouTube Premium เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 39 บาทเท่านั้น เมื่อซื้อ 1 ปีจากราคา 699 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าบอกว่ามาจากช่องยามาตั้มแล้วก็รับส่วนลดไปเลย 100 บาท จะเหลือเพียงแค่ 599 บาทต่อปีเท่านั้น โอ้โห แจ๋วไปเลยเพื่อน แบบนี้ฉันต้องรีบสมัครแล้ว YouTube Premium แค่ 39 บาทเท่านั้นเอง เอาล่ะ ฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะเพื่อน ฉันว่านะ ถ้านายอยากจะเป็นนักแข่งรถอะนายก็ต้องซิ่งรถให้เป็นก่อน ไอเรื่องซิ่งรถฉันถนัดอยู่แล้ว จริงเหรอเพื่อน ฉันไม่เชื่อหรอก แน่จริงมาแข่งกับฉันไหมล่ะ แบบนี้ก็สวยดีว่าโลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA 5 Real Life กันอีกแล้วนะครับผมพบกับเจ้าตู่กับผองเพื่อนนะฮะเจ้าตู่บอกว่าอยากจะเป็นนักซิ่งแห่งเมืองลอสซานโตสนะครับผมนะ มันก็ต้องหัดซิ่งกันก่อนนะครับ จังหวะนี้ยกล้อไป โอ้โห PCX โคตรแรง วิ่ง200 กว่า <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มันลอยได้ไงอะ ตกใจเลย ลอยมาอย่างไกลเลยนะเมื่อกี้โอ้โหงงเลยตู่งง สงสัยมันเป็นเพราะไอ้แผ่นเมื่อกี้นะครับผมไอ้แผ่นเมื่อกี้ที่ทำให้แบบว่าเรานี่ลอยขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะ <laughs> ตกใจครับไอ้ตู่บินได้ซะแล้วเมื่อกี้นะเอาล่ะได้เวลาไปขับรถซิ่งกับผองเพื่อนแล้วทุกคนมาเพื่อนเพื่อนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้ข่าวว่ารถพวกแกแรงนะเหรอนะตามฉันให้ทันก่อนแล้วกันนะมาซิ่งหน่อยซิ่งหน่อยอ๋อ จริงๆเป็นนักซิ่งที่ดีนะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่อันตรายนะครับผมรถล้มขึ้นมานี่หัวตางข้างแตกกันได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซิ่งรถก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องขับเร็วมากนะอันตราย เพื่อนเราบอกว่าเพื่อนเรามันขับรถเร็วแต่มันยังตามเราไม่ทันเลยฮะมันไปไหนแล้วนะ <laughs> โอ้โหนี่มันอยู่นี่อยู่เลย เดี๋ยวไปไหนเพื่อนเบรกเบรกโอ้โหมันเข้าโค้ง น่ากลัวมากเลยฮะ มาเพื่อนมาตามมาตามมาเดี๋ยวฉันจะพาไปซิ่งนะ ไป โอ้โหโคตรซิ่งอะทุกคน ไปฮะจังหวะนี้ โอ้โห PCX วิ่ง200ใช่เหรอวะ <laughs> ไม่น่าจะใช่แล้วทุกคน PCX วิ่ง200โอ้โหแรงมากนะฮะเดี๋ยว KR ดูตูดมาแล้วครับผม จังหวะนี้ผม KR กับ Aerox ครับผมดูตูดมาแล้วจังหวะนี้โอ้โห แต่ว่า PCX ก็นำอยู่ครับจังหวะนี้ บอกเลยว่าเรานี่คือนักซิ่งที่เร็วที่สุดในเมืองลอสซันโตสแน่นอนนะครับ ไปไปนี่ KR ตามมาแล้ว KR ตามมาแล้ว มาแล้วโอ้โหมัน slipstreaming slipstreaming โอ้โหมันยกล้อใส่มันยกล้อใส่โอ้โหมันเฟี้ยวมากมันเฟี้ยวมากทุกคน KR มันร้ายกาจมาก โอ้จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไง slipstreaming อยู่ครับตอนนี้โอ้โหดันดันมาดันมา ดันมาดันกลับบิดหมดปอกถอกหมดไป KR ยังตามอยู่นะจังหวะนี้ ยังตามอยู่ยังตามอยู่โอ้โหดูมันยกล้อใส่ <laughs> โอ้โหดูมันยกล้อใส่เอ้ยเพื่อน <laughs> มึงจะเบียดกูหาพ่อมึงเหรอ โอ้โหไอ้บ้า ทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้เวลากลับแล้วเพื่อน อย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนคุณไปไหนแล้ววะเนี่ย ทางนี้เพื่อนทางนี้รู้สึกว่า AI เกมนี้มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะทุกคนเราต้องแบบว่ารอมันสักนิดนึงนะครับผมเนื่องจากว่ามันต้องใช้CPU ในการประมวลผลนะฮะ <laughs> ของเรานี่ใช้การ์ดจอประมวลผลแล้วก็เลยเร็วหน่อยเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะเกี่ยวกับว่า KR ตามมาแล้ว KR ตามมาแล้วยกล้อใส่โอ้โห มันจะแรงเลยขนาดนั้น มาดิมาดินายจริงตาม PCX มา นายจริงตาม PCX มา PCX เราวิ่ง200ด้วยมาดิมาดิตามมาตามมาตามมาโอ้ย slipstreaming นะครับจังหวะนี้ slipstreaming slipstreaming โอ้โหดูตูดดูตูดมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วบิดหนีบิดหนีบิดหมดปอกถอกหมดปลายแซง10 ล้อโอ้โหจังหวะนี้ แอร์ล็อกตามไม่ทันครับมีทันแค่ KR อย่างเดียวครับทุกคนตอนนี้โอ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยแซงว่ะ แซงแล้วแซงแล้วรถใครไม่รู้เนี่ยขับรถอะไรไม่รู้แต่ผมแซงมาแล้ว อ้าว KR ตามไม่ทันนะทุกคน PCX อะไรจะแรงขนาดนั้นนะฮะทุกคนนะ เฮ้ย KR ตามมาแล้ว KR ตามมาแล้วยกล้อเอ้ยมันยกล้อใส่วะโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเบียดกูดิอย่าเบียดกู โอ้โหมึงขับรถยังไงของมึงเนี่ย มึงอย่าเบียดกูดิมาฮะมาฮะทุกคน KR ตามมา KR ตามมาโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงยังไงใครจะนำใครจะขึ้นนำใครจะขึ้นนำ KR PCX PCX KR มาฮะจังหวะนี้โอ้โหมันยกล้อใส่แก้ว <laughs> อะไรของมึงเนี่ย มันยกล้อใส่แก้วมันแรงมากเลยว่ะ KR โอ้โหยอมใจเลยยอมใจเลย แรงจัดแรงจัด มาครับจังหวะนี้ ว่าไง KR ว่าไง KR ว่าไง KR ยกล้อ KR ยกล้อ เฮ้ย โอ้โหสุดยอด KR แม่งแรงจัดทุกคน ไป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 ทุกคนนะโอ้ยหลบรถก่อนหลบรถก่อน อ๋อเป็นไง ขับหลบแบบดิจิตอลเนี่ยฮะดิจิตอล มันมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปครับ จอดก่อนจอดก่อน เจอแก๊ง chopper แก๊ง chopper พวกนี้โหดมากนะครับเขามีปืนนะถ้าเกิดว่าไปแซงเขาเมื่อไหร่นี่โดนปืนสวนอ้าวอ้าวมึงมาไงของมึงเนี่ยเพื่อน <laughs> โอ้โห มาแบบไม่ซุ้มไม่เสียง โอ้โหตกใจหมดเลย โอ้โหแอร์ล็อกตามเขาไม่ทันนะฮะสรุปนะมี KR ตามเราทันอยู่คันเดียว <laughs> ว่าไงเพื่อนฉันพอจะเป็นนักซิ่งแห่งเมืองลอสซานโตสได้ไหมเออฉันว่าแกน่าจะเป็นได้ว่ะฉันตามแกไม่ทันเลยนั่นน่ะสิขนาดฉันขับ KR บิดบทบอกถ่องหมดปลายแล้วยังตามรถนายไม่ทันเลยนายนี่มันซิ่งจริงๆเอามันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อนนะแต่อย่าชมบ้างเดี๋ยวกูเหลิง <laughs> ไปทุกคนผมว่ารถเรามันก็แรงอยู่นะแต่อยากให้แรงกว่านี้นี่ครับผมนะพาเพื่อนมาฝั่งนี้ก่อน เพราะว่า เพื่อนเรามันมาฝั่งนี้ไม่เป็นนะครับ พาเพื่อนมาฝั่งนี้ก่อนพาเพื่อนไปเพื่อนไปเดี๋ยวจะพาไปที่แห่งหนึ่งนะ บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวคราวก่อนเนี่ยเราได้เงินจากเจ้าตีมานะครับ100,000นะครับผมว่าเรามาอัพเครื่องดีกว่าทุกคน มาอัพเครื่อง PCX ให้มันแรงขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะมาไงแอร์ล็อกมาไงแอร์ล็อกมาไงโอ้โหตามตูดตามตูด แอร์ล็อกแรงมากทุกคนยังไงฮะยังไงฮะแอร์ล็อกยกล้อใส่ยกล้อใส่โอ้โหโอ้โหมีการยกล้อใส่เอ้ยเบียดกูทำไม <laughs> มึงเบียดกูทำไมเนี่ยเพื่อน โอ้โหมึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ ไม่หลบกูด้วย ไม่หลบกูอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะ mark แผนที่ไปก่อนเราจะไปกันตรงนี้ทุกคนนี่ เราจะไปกันที่อู่แห่งใหม่นะครับผม มาตรงนี้มาตรงนี้ เข้านี่เข้านี่นะครับผม ขอโทษครับขอโทษครับ เราจะไปที่อู่แห่งใหม่นะนั่นก็คืออู่ของจัสตินนั่นเองนะครับผมนะ ได้ข่าวว่าเพิ่งเปิดใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเอารถไปทำก่อนนะครับ รถเรานี่อยากให้มันแรงสุดๆไปเลยนะครับผม เอาไปทำก่อนเอาไปทำ ไม่รู้ว่า ช่างจะทำได้หรือเปล่านะแต่มาก่อนอันดับแรกเนี่ยอ๋อ เฟี้ยวฟ้าวโอ้โหรถโคตรเปื้อนนะไม่ได้เปื้อนธรรมดานะโคตรเปื้อนอ้าวตูมาทำอะไรเนี่ยสวัสดีครับพี่สมหมายผมได้ข่าวว่าที่นี่เปิดแล้วนี่ใช่ใช่เปิดได้ 2-3 วันแล้ว เอารถมาแต่งเหรอใช่พี่อยากให้ PCX มันแรงสุดๆไปเลยเพราะว่าผมตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ว่า ผมจะต้องเป็นนักแข่งรถที่เร็วที่สุด ในเมืองลอสซานโตสพี่สมหมายพอจะสานฝันให้ผมได้ไหมพี่ว่าขับ PCX ก็ไม่น่าซิ่งเท่าไหร่นะโธ่พี่ก็ผมมีแค่คันเดียวอะช่วยทำให้รถผมมันแรงอยู่ได้ไหมพี่ผมว่า PCX ก็น่าจะแรงพอเฮ้ยทำไมไม่ขับ Forza ไปเลยล่ะเครื่องใหญ่แรงกว่านี้อีกนะ Forza มันใหญ่ไปพี่ผมตัวนิดเดียวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นจิ้งหรีดขับรถแค่นี้ก็เหมือนพอละนะพี่สมหมายแต่งให้ผมหน่อยมีงบเท่าไหร่ล่ะถ้าไม่มีตังค์พี่แต่งให้ไม่ได้หรอกนะแล้วใครมันมาบีบแต่วะเนี่ย เพื่อน เพื่อนเดี๋ยว <laughs> เอาเพื่อนขึ้นมาก่อนก็ได้โอ้โหเพื่อนมันบีบแต่ด้วย KR อยู่ไหน KR อยู่นี่โอเค เฮ้ยเพื่อน ใจเย็นใจเย็นจอดนิ่งๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปรอก่อนรอก่อนผมมีงบประมาณ100,000อะพี่โอ้โห100,000เลยเหรอไปเอาตังค์มาจากไหนล่ะวันนี้ผมถูกหวยอะพี่จัดให้ผมหน่อยได้เลยไม่มีปัญหาอยากให้แรงกว่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้นะ เดี๋ยวถอยมาก่อน เอานี้ก่อนขออนุญาตซ่อมรถ นี่ซ่อมรถให้เรียบร้อยก่อนไม่ใช่ซ่อมรถดิเรียกว่าล้างรถนะครับผมล้างรถเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาแต่งเครื่องกันนะฮะนี่สมัยก็กำลังทำเครื่องอยู่นะครับผม จับด้านซ้ายจับด้านขวาบิดซ้ายบิดขวานะฮะมีการใส่หมวกกันน็อกด้วยนะฮะ มึงไม่ได้ไปไหนมึงใส่ทำไมเนี่ยสมหมาย <laughs> แปลกๆเนี่ยเราอ่ะน่าจะเสร็จแล้วล่ะพี่ทำได้ให้เท่านี้แหละ พี่คิดแค่10,000 เดียวพอเพราะว่าทำมากกว่านี้ก็เดี๋ยวเครื่องระเบิดก่อนได้เลยพี่สมหมายขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยไหนขอลองหน่อยสิ พี่สมหมายบอกว่ามันแรงกว่าเดิม ไหนขอไปลองหน่อยขอไปลองหน่อย ขอลองหน่อยขอลองหน่อย จังหวะนี้ครับเปิดยางนะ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  โอ้โหโอ้โหแรงเกินแรงเกินไปไปบิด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  โอ้โหไปฮะโอ้โห200 กว่าโอ้ โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้โอ้ แรงเกินน่ะพี่สมหมาย โอ้รถผมไปไหนแล้ววะเนี่ย โอ้เมื่อกี้เหมือนคันเร่งค้างนะทุกคน รถผมหายไปเลย งานงอกแล้วทีนี้ นี่เลยฮะบอกแล้วว่าซิ่งรถนี่ต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับไม่งั้นจะปลิวแบบนี้แหละ <laughs> เดี๋ยว หายไปไหนอะ รถฉันหาย ไปไหนแล้วอะเดี๋ยว โอ้ยรถไฟมา รถไฟมาเดี๋ยว โอเคนึกว่าไปตกอยู่รางรถไฟ โอ้อยู่นี่นี่เอง PCX ลูกรักของพ่อ นึกว่าจะพังซะแล้วเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้างเมื่อกี้เห็นปิวเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันแค่โชว์สเต็ปเทพเฉยๆอะแต่จริงๆแล้วกูอายว่ะ <laughs> รถล้มรถล้มโอ้แรงจัดทุกคนแบบนี้ต้องเอาไป drag meet นะทุกคนนะไปจังหวะนี้ PCX เรา โอ้ PCX เรานี่วิ่งประมาณ300ได้นะเมื่อกี้นะครับผม วิ่ง300นี่โอ้โหเอาไปแข่งกับพวกรถ drag ได้สบายๆเลยเนี่ยแบบเนี้ย ไปมันต้องลองนะทุกคนมันต้องลองมันต้องลองมาครับมาถึงก็ได้คิวแข่งเลยนะผมดูซิว่าเจอกับใครนะ รับรองว่า PCX เรานี่ไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะเอาก่อนอื่นเลยผมไปลบไอ้นี่ออกก่อน ไม่งั้นนะเดี๋ยวรถเรายกล้ออีกนะฮะโอ้ยเจอกับพี่วินดีเซลฮะ พี่วินดีเซลของเราเอาดุกมานะครับผม บอกเลยว่าดุกไม่ธรรมดาแน่นอนนะฮะ เจอกับเครื่อง V8 นะครับ supercharge ดูซิว่าใครมันจะแรงกว่ากันไปยาก่อนไปยาก่อนนี่มาที่ 2 1 ไป โอ้โหยังไงครับยังไงครับโอ้โหโอ้โหแรงโคตรแรงโคตรไฟอะไฟอะ300 300กูต้องกางร่มเลยฮะกางร่มก็เอาไม่อยู่ฮะโอ้โห10 วิอะ พี่สมหมายจูนรถให้ยังไงวะเนี่ยวิ่ง10 วิอะโอ้โห โคตรแรงอะ10 วิอะทุกคน โอ้ my god PCX วิ่ง10 วิบ้าไปแล้วอ้าวแล้วเพื่อนเราไปไหนวะเนี่ย เพื่อนเราไปไหนเพื่อนเราไปไหน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อยากแข่งกับเพื่อนอ่ะเอ้ยแต่ว่าเพื่อนเราคงไม่ไหวเอาจริงนะเพราะว่าเครื่องเราแรงมากเลยครับ นี่ท้าคันนี้แข่งดีกว่า รถอะไรก็ไม่รู้ <laughs> รถผีบ้าผีบอ เครื่องก็ใหญ่ใหญ่กว่ารถอีกอ่ะ โอ้บ้าบอมากเนี่ย เอ้ยเหมือนเขาไม่แข่งกับเราอะอะไรวะ บีโอคันนี้ไม่แข่งกับเราอะ ไปท้าคันอื่นก็ได้เจอกับใครก็ได้หมดอะจังหวะเนี้ยนะครับผม เอา <laughs> ป้าผมขอโทษ <laughs> ป้าวิ่งมาตัดหน้าผมเองนะป้าผมขอโทษนะป้าผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อะไรของป้าแกวะ เอาล่ะเจอกับใครก็ไม่รู้นะครับผมโอ้โห นั่นมัน GTR ป่ะน่ะ โอ้โหเหมือน GTR มากเลยนะฮะโอ้โหรถสปอร์ต2ประตู สวยงามมากครับคันนี้เอ้ยนายจะไปด้วยเหรอเพื่อน <laughs> อุ้ยเจอรถอะไรไม่รู้นะฮะแต่ดูแล้วถ้าจะแรงนะครับ มาพร้อม ที่ 2 1 ไป โอ้โหยกล้ออีกแล้วจังหวะนี้ยกล้อยกล้อสับสี่สับห้าเฮ้ยเดี๋ยวรถมันมีเกียร์เดียวไม่ใช่เหรอไปครับวิ่ง300แล้วก็เข้าเส้นชัย ว้าว <laughs> เป็นการเข้าเส้นชัยที่ <laughs> เจ็บมาดูโอ้โหไหลยาวมาเลย รถกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้แรงมากทุกคนวิ่ง10 วิอะอะไรวะเนี่ย PCX โคตรแรงครับผม แรงไม่แรงคิดดูรถอยู่ไหนก็ไม่รู้โอ้โหรถอยู่นี่ สงสารรถมากอะทุกคน รถปลิวอะคิดดูดิโอ้โหแรงจัดเลยครับผมอะไรจะแรงขนาดนั้นแล้วคือ แดกมีดหายไปเลยเนื่องจากว่าเราไปไกลเกินครับแดกมีดมัน respawn <laughs> แดกมีดหายแล้วเพื่อนเราก็หาย ไปหมดเลย มาวันนี้นี่อากาศดีจังเลย แบบนี้ต้องไปรับสาวไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวไปรับพี่ดาดีกว่า เดี๋ยวเราเล่นเป็นเจ้าตีกันบ้างครับทุกคนนะนี่เดี๋ยวเราขับกระบะคันนี้ไปรับพี่ดาดีกว่านะครับผม เดี๋ยววันนี้จะชวนพี่ดาไปดูหนังนะฮะเนื่องจากว่ามีหนังเข้าใหม่นะอยากดูมากเลยนะเรื่องนี้นี่รอมา3 ปีแล้วเขาเพิ่งทำภาค2นะฮะ หุ้ย <laughs> ต้นกระบองเพชรใครวะกระจายเลย รถเราไม่เป็นไรใช่ไหมเหมือนรถเราจะไม่เป็นไรนะครับผมนี่ก็เป็นการขับรถแบบยามาตั้มของแท้อีกเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ชีวิตจริงก็ขับแบบนี้แหละทุกคนผมเพิ่งไปเคลมประกันมาเองนะฮะเนื่องจากว่าเอารถไปขูดฟุตบาทมานะครับผม ขับรถมาเป็น10 ปีแล้วนะก็ยังเอาไปขูดอยู่ดีนะฮะก็ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะฮะไปเดี๋ยวเราไปรับพี่ดากันดีกว่านะครับ พี่ดา ตีมารับแล้วครับ พี่ดายืนคุยอยู่กับใครวะเนี่ย พี่ดาครับ ตีมารับนะครับอ้าวตีจะไปไหนเหรอผมจะพาพี่ดาไปเที่ยวครับ ว่าจะพาไปดูหนังซะหน่อยพี่คงไปด้วยไม่ได้หรอกนะวันนี้พี่มีนัดกับหนุ่มขับแลมโบแล้วอะอ้าวแบบนี้หนุ่มกระบะก็หง่อยเลยสิเนี่ยโอ้โหมีหนุ่มใส่สูท ขับแลมโบมารับพี่ดานะฮะโอ้โหอะไรกันนี่ไอ้หนุ่มกระบะจะทำยังไงดีเลยครับคราวนี้ทำไมพี่ดาไม่ไปกับผมอะแต่พี่ดาบอกชอบผมไงพี่ดาก็พูดเป็นงั้นแหละตีตอนนี้เราเลิกกันเถอะพี่ดามีแฟนใหม่แล้วไม่นะพี่ดา พี่ดาจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้ทำใจเถอะไอ้น้องคนสวยๆก็ต้องคู่กับคนรวยอยู่แล้วไม่นะ ผมไม่ยอมหรอกพี่ดาเป็นรักแรกของผมเลยนะผมไม่ยอมง่ายๆหรอกพี่ดาพี่ดาจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันแล้วกันพี่ขอตัวไปกับหนุ่มแลมโบก่อนนะใช่สิพี่ผมมันไม่รวยผมมันแค่คนจนคนหนึ่งเอาที่พี่สบายใจเลยถ้าหนุ่มแลมโบมันดีนักแล้วก็พี่ก็ไปกับหนุ่มแลมโบเลยก็ได้ผมกลับละ โอ้โหแบบนี้ก็น่าสงสารตีเหมือนกันนะครับผมนะอุตส่าห์เป็นรักแรกของตีนะครับ ทำกันได้ลงคอนะพี่ดาเรานะ พี่ดาไปกับหนุ่มแลมโบแล้วครับผมไม่สนใจหนุ่มกระบะเหมือนเราแล้วนะฮะ ใช่สิเรามันไม่รวยนี่สาวสวยๆส่วนใหญ่ก็ชอบคนรวยๆทั้งนั้นแหละเนาะ ไม่เป็นไรทำใจเหอะนะผู้หญิงยังมีอีกเยอะตี นะผู้หญิงยังมีอีกเยอะ พี่สมหมาย พี่สมหมายพี่ ผมโดนหักอกกับพี่ผมจะทำยังไงดีผมปรึกษาหน่อยใจเย็นๆตีใจเย็น ผู้หญิงยังมีอีกเยอะตีแต่คนนี้ผมชอบมากเลยผมรักมากๆเลยมันเป็นรักแรกของผมเลยอะพี่ผมทำใจไม่ได้เอาเถอะเอาเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ว่าแต่ชื่ออะไรละสาวเองอะชื่อดาครับพี่อะไรนะดาลูกตาเสิร์ชนั่นเหรอใช่พี่ดาคนสวยนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็คบกับดาอยู่เหมือนกันอ้าวยังไงนะพี่กำลังจะบอกว่า พี่ดามีโลกหลายใบเหรอก็ใช่สิเมื่อวานพี่ยังไปกินข้าวกับดาอยู่เลยโธ่มันเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ยแบบนี้มันยิ่งเจ็บกว่าเดิมอีกอะพี่ <laughs> ทำไมพี่ดาทำกับผมได้ลงโอ้ตีไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องมากอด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 ผู้หญิงยังมีอีกเยอะตีบนโลกใบนี้สวยๆเด็ดๆยังอีกเพียบผมจะทำยังไงดีพี่ผมรู้สึกดาวมากเลยตอนนี้ผมไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วเอางี้เดี๋ยวพี่เลี้ยงอาบอบนวดวันนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่อยากตายแล้วผมว่าผมไปกับพี่ดีกว่านั่นไงพอกูบอกว่าจะเลี้ยงปุ๊บหายเลย แม่คะแม่คะหนูมีอะไรจะบอกแม่ค่ะมีอะไรเหรอลูกว่ามาอะไรแม่ฟังอยู่คือหนูซื้อที่ตรวจครรภ์มาค่ะแม่ แล้วมันตรวจขึ้น2 ขีด แสดงว่าหนูท้องใช่ไหมขึ้น2 ขีดก็ท้องสิลูกว่าแต่ท้องได้ไงอะหนูไม่ได้ป้องกันเหรอไอ้ป้องกันก็ป้องกันอยู่นะแม่แต่ไม่รู้มาไงเหมือนกันน่ะแล้วนี่บอยรู้เรื่องยังยังเลยแม่กะว่าจะเซอร์ไพรส์บอยเหมือนกันอย่างนี้แม่ก็จะได้เป็นย่าแล้วสิโอ๊ยแก่ขึ้นอีกแล้วสิฉันเนี่ยแม่ไม่ว่าอะไรใช่ไหมที่หนูท้องเนี่ยจะว่าทำไมล่ะลูกท้องก็ดีแล้วแม่อยากอุ้มหลานเย้ในที่สุดจัสมินก็ท้องแล้วนะครับผมเตรียมตัวเป็นย่าได้เลยนะลิซ่าใช่ย่าเปล่าวะเดี๋ยวผมกำลังนึกอยู่ว่า เป็นย่าหรือยาย ปู่กับย่าเนาะถ้าเกิดเป็นญาติฝั่งแม่ฝั่งพ่อเฮ้ยผมสับสนในชีวิตมากเลยอะเฮ้ยต้องเป็นย่าหรือว่าเป็นยายวะเฮ้ยงงมากตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยต้องเป็นยายปะเฮ้ยงงไปหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยใครรู้ช่วยเม้นบอกหน่อยลิซ่าจะเป็นย่าหรือว่าเป็นยายวะผมกำลังสับสนในชีวิตอยู่นะครับผมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะผมกำลังงงกับชีวิตมากเลยตอนเนี้ย <laughs> งงมากเลยตอนนี้บอยยังไม่รู้นี่ฮะเดี๋ยวเราต้องไปเซอร์ไพรส์บอยแล้วแหละนะครับผม ว่าแต่บอยอยู่ไหนเนี่ย โทรหาบอยหน่อยสิฮัลโหลบอยบอยอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปหานะแค่นี้แหละ เราต้องไปเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับผมไอ้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พาลูกไปซิ่งหน่อยดิ <laughs> พาลูกไปซิ่งหน่อยขับสวิฟนี่แหละซิ่งนะครับผม สวิฟเครื่องไม่แรงนะแต่ว่าเราไปยัดเทอร์โบมานะครับบอกเลยว่าออกตัวล้อฟรี นี่เป็นไง โอ้ย ในจักรวาล ซีรีส์ Real Life นี่บอกเลยว่ารถแรงทุกคันนะครับผมนะนี่ดูคันนี้ซะก่อน วิ่ง120ในไม่กี่วินะครับแต่ว่า top speed อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับโอ้โหเป็นไง โอ้ยเข้าโค้งแบบ สุดยอดเลยนะครับคันนี้นะเอ้ยเดี๋ยวเหมือนเราไม่ได้ปิดเหมือนปิดประตูไม่สนิทแฮะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูก่อน เมื่อกี้เหมือนปิดประตูไม่สนิทนะครับผม ไปเซอร์ไพรส์เจ้าบอยก่อนดีกว่านะครับ ไป เจ้าบอยอยู่ร้านพี่อ้วน เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์เจ้าบอยกันนะดูซิว่าเจ้าบอยจะตกใจหรือเปล่านะครับ เมื่อรู้ว่าจัสตินท้องนะฮะจริงๆการมีลูกเนี่ยก็ต้องคิดอะไรหลายๆอย่างนะในชีวิตจริงเนี่ยนะครับ แต่บางคนป้องกันเท่าไหร่แล้วบางคนก็ท้องอยู่ดี <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันนะฮะ คนอยากมีบางทีก็มีไม่ได้นะฮะบางทีคนไม่ได้อยากมีแต่มีมาไงก็ไม่รู้ก็มีเหมือนกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้เลยนะครับ แวบ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เจ้าบอยดีกว่าแล้วทำไมลงประตูฝั่งนี้วะ เอ๊ะ mod คันนี้นี่แปลกๆแฮะ ลงประตูฝั่งนี้เฉยนะฮะ บอย เรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์อะอะไรเหรอจัสมินที่ว่าเซอร์ไพรส์น่ะคือว่าเราท้องอะฮะอะไรนะท้องเหรอนี่บอยจะได้เป็นพ่อคนแล้วเหรอเนี่ยเอ้ยบอยยินดีด้วยว่ะฮ่าฮ่าฉันจะได้เป็นลุงแล้วสิเนี่ย <laughs> โอ้เซอร์ไพรส์มากดีใจมากเลยแต่ก็เหนือความคาดหมายจัสมินตรวจดีแล้วใช่ไหมใช่บอยจัสมินตรวจตั้ง3รอบเนี่ยขึ้น2ขีดหมดเลย2ขีดนี่ไม่ใช่โควิดใช่ไหมไอ้บ้าซื้อที่ตรวจครรภ์มาไม่ใช่ที่ตรวจโควิด บอยดีใจไหมดีใจสิแต่อีกในนึงก็แบบว่าบอยยังไม่มีเงินไปสู่ขอจัสมินเลยอะคุยกับแม่แล้วแม่บอกไม่ต้องแต่งก็ได้มาอยู่ด้วยกันไปเลยจริงเหรอขอบคุณนะที่เข้าใจบอยอะเดี๋ยวบอยจะรีบเก็บเงินเราจะได้แต่งงานกันเร็วๆขอบคุณบอยเหมือนกันนะที่ทำเพื่อจัสมินเฮ้ยบอยไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เราไปเลี้ยงฉลองให้กับหลานรักเราดีกว่าไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองได้เลยพี่อ้วนโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าใครชอบมากๆเลยก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยละกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย